J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็เจอกันเช่นเคยนะครับกับครูเทพนั่นเองครูเทพนะครับก็คือครูพรเทพตีภพนั่นเอง เนื่องจากนะครับเด็กๆที่เลื่อนชั้นมาในระดับชั้นปีที่สองนะครับ อาจจะยังไม่ได้เรียนนะครับ ยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตาครูเทพนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูเทพก็จะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเอง ในส่วนของรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็เทคโนโลยีนะครับ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ คาบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคาบแรกนะครับ ที่เราจัดการเรียนการสอนนะครับ ในรูปแบบของออนไลน์นะครับ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ภาคเรียนที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ถ้าเด็กๆทุกคนนะครับ เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับครูเทพก็จะเหมือนเป็นการแนะนำทักทายนักเรียนใหม่นะครับ ที่จะเลื่อนชั้นจากป หนึ่ง มาป สอง นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะครับ เดี๋ยวครูเทพก็จะมาบอกในเรื่องของเกณฑ์การให้คะแนนนะครับ เกณฑ์การเก็บคะแนนนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของเนื้อหาในการเรียนของเทอมนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง สิ่งรอบตัวเรานะครับ ก็จะมีสิ่งมีชีวิตและก็ไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตรอบตัวเราก็ได้แก่พืชและสัตว์นะครับ สิ่งไม่มีชีวิตรอบตัวเรา ก็คือสิ่งไม่มีชีวิตตามธรรมชาตินะครับ หรือสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง ต่อไปนะครับ เรื่องที่สองนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของชีวิตของพืชนะครับ ก็จะพูดถึงในเรื่องของปัจจัยนะครับ ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและก็การดำรงชีวิตของพืชนะครับ ต่อไปเรื่องที่สาม การสืบพันธุ์ของพืชนะครับ ก็จะพูดถึงในเรื่องของวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนั่นเอง ต่อไปในเรื่องที่สี่นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของวัสดุรอบตัวเรานะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสมบัติของการดูดซับน้ำนะครับของวัตถุหรือวัสดุการใช้ประโยชน์นะครับ แล้วก็สมบัติของวัสดุที่เกิดจากการนำวัสดุมาผสมกันนะครับ การนำวัสดุที่ใช้แล้วนะครับ กลับมาใช้ใหม่ และประโยชน์ของการนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่นั่นเองนะครับ ต่อไปเรื่องที่ห้า นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของแสงและการมองเห็นนะครับ แสงและการมองเห็นก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งการเคลื่อนที่ของแสงนะครับ แล้วก็แหล่งกำเนิดแสงนั่นเอง อันที่สองนะครับ การมองเห็นวัตถุ ต่อไปนะครับ เรื่องที่หกนะครับ ดินในท้องถิ่นของเรานะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สามลักษณะนะครับ ก็จะมีส่วนประกอบของดินนะครับ ชนิดของดิน ประโยชน์ของดินนะครับ อันนี้ก็คือเนื้อหาคร่าวๆนะครับ ที่ครูเทพได้ พูดให้นักเรียนฟังนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะพูดในเรื่องของ อุปกรณ์นะครับ การเรียนนะครับที่เราต้องเตรียมมานะครับ ทีนี้มาดูนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมในการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของหนังสือวิทยาศาสตร์นะครับ เล่มหนึ่ง แบบฝึกหัด วิทยาศาสตร์นะครับ เล่มหนึ่ง และก็สมุดบางหนึ่งเล่มนะครับ ในรายวิชาของครูนะครับ และก็ก่อนที่เด็กๆนะครับ เข้าห้องเรียนนะครับ ถ้าเด็กเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะขอความร่วมมือนะครับ ให้เราปิดไมค์นะครับ ในการเข้าห้องเรียนนะครับ หรือถ้าเด็กๆนะครับ จะ ไปทำธุระนะครับ หรือว่าภารกิจต้องขออนุญาตก่อนนะครับ อันนี้คือกฎแล้วก็กติกาในการเรียนในรายวิชาของครูเทพนะครับ แล้วก็ในส่วนของดินสอนะครับ ยางลบนะครับ เด็กๆต้องเตรียม พร้อมนะครับ ที่จะเรียนในรายวิชาของครูนะครับ ทีนี้เรามาดูในเกณฑ์การให้คะแนนนะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งครูเทพก็ได้ แบ่งเกณฑ์การให้คะแนนดังนี้นะครับ ใบงาน ยี่สิบ คะแนนนะครับ แล้วก็สมุด สิบ คะแนน สอบย่อยนะครับ สิบ คะแนน แล้วก็คะแนนจิตพิสัยอีก สิบ คะแนนนะครับ ก็จะเป็นคะแนนในเรื่องของการเข้าเรียนนะครับ แล้วก็แบบฝึกหัดอีก สิบ คะแนนนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้นะครับ คะแนนเก็บ หกสิบ คะแนนนะครับ ก็จะ มีในเรื่องของ ใบงานนะครับ แบบฝึกหัดนะครับ เข้ามาด้วยนะครับ ต่อไปเป็นคะแนนสอบกลางภาคนะครับ สิบห้า คะแนน คะแนนสอบปลายภาคอีก ยี่สิบห้า คะแนนนะครับ รวมทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งร้อย คะแนนเต็มนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวให้เด็กๆเตรียมสมุดขึ้นมาหนึ่งเล่มนะครับ ให้เราเขียนชื่อโรงเรียนนะครับ ชื่อนามสกุลตัวเอง ชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็วิชาวิทยาศาสตร์ ครูผู้สอนนะครับ ครูพรเทพตีภพนั่นเอง แล้วก็อาหารที่เราชอบ สีที่ชอบนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยง กีฬาที่ชอบ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ อาชีพที่เราใฝ่ฝันนะครับ ให้เด็กๆ เติมให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับคาบนี้นะครับ ครูเทพก็ ขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย